สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับ เราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับ ชั้นม.4 เล่ม 2 ครับ อยู่กันที่บทที่ 2 ฟังก์ชัน exponential และ logarithm ครับ อยู่กันที่ข้อ 5 ใหญ่ครับ แบบฝึกหัดที่ 2.3 หน้า 158 ครับ มีอยู่ 5 ข้อย่อย เป็นการหาค่า x นะครับของสมการฟังก์ชัน logarithm ครับนะตัวนี้นะครับว่ามันได้อะไร ตัวนี้ครับเราจะใช้นิยามคุณเรียกว่าย้ายฐานไปยกครับ เราจำได้ไหมข้อ 1 ข้อ 2 ที่เราเขียนล็อกให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังอะนะครับ ตัวนี้มันจะได้นะครับ ตัวนี้มันจะได้ ฐานมันเป็นอะไรฐานมันเป็น 2 ครับ เอาไปยก 5 เท่ากับ x ครับ นี่ ตัวนี้ครับ หรือบางคนอาจจะเขียนสลับกันก็ได้นี่ x เท่ากับนี่นะ ย้ายตัวนี้ไป2ตัวนี้ย้ายไปเป็นตัวฐานครับ ย้าย2ตัวนี้ไปเป็นตัวฐาน ก็ได้ x เท่ากับตัวนี้นี่ไงย้าย2ไปฐานดันตูดเขาเรียกดันตูดนี่ดันตูดดันขึ้นไป2กำลัง5ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ32ครับข้อแรกก็จบครับ x มีค่าเท่ากับ32ใช่ไหมคราวนี้ครับคราวนี้ก็ดันตูดก็ได้ x เท่ากับ10กำลังอะไร10กำลัง2 10กำลัง2มีค่าเท่ากับ100เห็นไหมเอา10ตัวนี้ไปดัน ก็เป็น10กำลัง2ข้อ 3ครับ อันนี้ก็จะได้ 1,000 นะครับ 1,000 ดันออกมาครับ ดันเป็น x กำลัง3 1,000 ก็คืออะไรครับ10กำลัง3เท่ากับ x กำลัง3เลขชี้กำลังเท่ากันฐานต้องเท่ากันนะครับนั้นแสดงว่าได้ x เท่ากับอะไร x เท่ากับ10ครับ ก็จบข้อ3ไปเร็วๆได้นะ อันนี้ไม่ยากมากนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น16ครับ เท่ากับ x กำลัง4 16ก็คือ2กำลัง4ครับ ได้16เท่ากับ x กำลัง4นั้นแสดงว่าก็จะได้ x เท่ากับ2ก็จบครับข้อ4ไปดูข้อ5ครับ ข้อ5นี้จะเป็น6ครับกำลัง x กำลัง1ส่วน2ตัวนี้อยากให้1ส่วน2มันหายเรากำลังอะไรทั้งคู่กำลัง2ทั้งคู่ครับนี่กำลัง2ทั้งคู่ครับนะกำลัง2ทั้งคู่ อันนี้ได้เป็นอะไร อันนี้ได้เป็น36ครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น x ครับนะก็จะจบครับได้ x เท่ากับ36ไปดูอีกข้อหนึ่งครับตัวนี้นะครับ ข้อ6ครับข้อสุดท้ายนะครับกำหนดให้ล็อก3ฐาน5เท่ากับตัวนี้ครับ จงหาค่าประมาณของเหล่านี้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหมตัวแรกครับล็อก 45 ฐานอะไรครับฐาน 5 โอเคไหม ล็อก 45 เนี่ย 45 เนี่ยถ้าเราเขียนมันจะได้เป็นล็อกตัวนี้ครับ ล็อก9คูณ5เนาะ9คูณ5ตัวนี้ครับ นี่ฐาน 5 โอเคไหมตัวนี้ล็อกผลคูณก็คือล็อกผลบวกครับ ล็อก 9 บวกอะไรครับบวกกับล็อก 5ฐาน 5เห็นไหมได้ตัวนี้ ล็อก 9 ตัวนี้เราเขียนได้ครับ ล็อก 9 ตัวนี้คือเป็น3กำลัง2ล็อก 5ฐาน 5 มีค่าเท่ากับ 1 โยน 2 ลงมาครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น 2 ล็อกครับ ล็อก 3ฐาน 5 บวก 1 ล็อก 3ฐาน 5 เอามาแทนครับ นะครับก็จะได้เป็น 2 ครับผมคูณกับอะไรครับ คูณกับ 0.6826 ครับ แล้วค่อยบวก 1นะคูณกันเสร็จแล้วบวก 1 ได้ค่าประมาณ 2.3652 นี่ได้ประมาณนี้เป็นค่าประมาณนะครับตัวนี้ ใช้สัญลักษณ์ใหม่นี่เป็นค่าประมาณ นี่เสร็จแล้วนี่คือล็อกตัวนี้ นะครับล็อก 45 ฐาน 5 ก็จะมีค่าประมาณนี้ครับ ต่อไปครับอีกตัวหนึ่งจดให้ล็อกเท่าไหร่ครับล็อก 15 ฐาน 25 ตัวนี้ถ้าเราเขียนนะครับได้เป็นล็อกครับ15เราแยกเป็นอะไรครับเป็น3คูณกับ5 25คือ5กำลังอะไรครับ5กำลัง2โยนล่างครับมาจากข้างล่างก็ได้เป็น1ส่วน2ตัวนี้ล็อกครับ ล็อก3คูณ5ฐาน5ล็อกผลคูณคือล็อกผลบวกครับนี่ได้เป็น1ส่วน2ก็จะได้เป็นล็อกครับ ล็อก3ฐาน5บวกกับล็อก5ฐาน5แบบนี้ นี่ได้ตัวนี้ โอเคไหม ได้1ส่วน2คูณกับ ล็อก3ฐาน5มีค่าประมาณนะครับใช้ค่าประมาณ 0.6826 ครับแล้วก็บวกล็อก5ฐาน5ก็คือ1บวกกันแล้วก็คูณกันครับตัวนี้ก็จะมีค่าประมาณ 0.8413 ไปจัดการเองเนาะนะครับบวกกันเสร็จแล้วก็หาร2ก็จะมีค่าประมาณนี้ครับผมเนาะเราก็สรุปให้เขาหน่อยครับผมดังนั้นนะครับ นะล็อก 45 ฐาน 5 ครับ มีค่าประมาณ 3652 ครับผมและครับ ล็อก 15 ฐาน 25 ครับ มีค่าประมาณ 0.8413 ได้ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ข้อ 5 ข้อ 6 นะครับ 2 ข้อของแบบฝึกหัดที่ 2.3 ก็จบแล้วนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ